สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ วันเสาร์ ครับ วันนี้เนี่ยจะชวนมา ดูเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็เรื่องของการแกะแบบนะ แกะแบบ อันนี้ก็แกะไปกับหมดแล้วเนี่ย แบบก็ไปกองไว้ที่นู่น ซึ่งก็จำเป็นต้องมีที่เก็บเนาะ ถ้าไม่มีก็ลำบากนะ ถ้าไซส์เล็กๆนะครับ เนี่ยไม่มีที่ทำงานไม่มีที่เก็บนะ วันนี้ก็เรื่องของการแกะแบบเนี่ยก็น่าจะ เสร็จสมบูรณ์ นะครับ จบนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับ ก็จะชวนคุยเรื่องประเด็นตรวจสอบความสมบูรณ์ของคานนะครับ หลังจากแกะแบบแล้วนะครับ จุดแรกที่ จับตาดูเป็นพิเศษก็คือเรื่องของ การเข้าแบบที่ไม่ค่อยดีนะ ซึ่งแต่ว่ามีการแก้ไขไปแล้วเนาะ ก็เลยทำให้ออกมาสวยงามเนาะ อย่างตรงบันไดอย่างเงี้ย ก็แก้ไขแล้วก็ออกมาสวยงามไม่มีข้อบกพร่องอะไรนะครับ อันนี้ก็ตามมุมเสาต่างๆเนาะ ก็ได้ดูแล้วนะครับ ไล่ดูแล้วนะครับ ก็ สมบูรณ์ดีนะ จุดบกพร่องก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย เห็นเป็นบางจุดนะครับ อ่า ทีนี้บางคนเห็นตรงนี้อาจจะถามมีข้อสงสัยว่ามันเป็นอะไรเนี่ยนะ อันนี้ก็เกิดจาก น้ำคอนกรีตนะที่เทไปรอบแรกนะก็เทลงมาถึงตรงนี้ นะ พอรอบสอง มันเกือบเซ็ตก็คือแบบทิ้งระยะห่างพอสมควรนะ ระหว่างปูนรถคอนกรีตคันที่หนึ่งคันที่สองนะ อันนี้ก็เทมามันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายจุดนะที่เป็นแบบนี้ ซึ่งแต่แล้วไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เป็นอะไร แต่แค่เห็นเฉยๆนะครับ เรื่องความสมบูรณ์นะ ก็ทำไปละ ถัดมาก็เรื่องของ เดี๋ยวก่อนจะถึงแล้วก็จะพาดูห้องน้ำเนาะ ที่เราติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ห้องน้ำด้านหลังบ้านนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ก็โอเค ฝั่งนู้นนะครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดมาก็จะพูดถึงการบ่มคอนกรีตเนาะ อันนี้ก็ต้องราดน้ำนะวันละสองครั้งเป็นอย่างน้อย แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่เอา ไม่เอาตัวค้ำยันเนี่ยออกนะครับ ก็อย่างน้อยสิบวัน ให้ดีก็สิบสี่วันนะครับ อ่า ทีนี้เราก็วันนี้เมื่อกี้ฝนฝนเพิ่งตกลงไปนิดหน่อย ก็เลยทำให้ช่วงบ่ายเนี่ย ช่วงเย็นเนี่ยคือไม่ต้องบ่มแล้วนะ ก็เปียกชื้นดีนะครับ ทีนี้เอ่อหลายคนก็อาจจะเห็นว่า ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็พูดซ้ำอีกทีนะครับ เผื่อบางท่านเพิ่งเข้ามาดู อันนี้ก็เสียบไว้ตอนที่เราเทปูนแล้วมัน หมาด นะครับเทแล้วมันแบบยังไม่แข็งตัวดี นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่อนปวกเปียกเลยนะครับคือเอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปแล้วมันต้องอยู่ตัวนะบางทีเสียบเข้าไปแล้วยังไม่อยู่ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ อ่าเสียบไว้นะเพื่อว่าอ่าตอนที่เรา ทำงาน step ถัดไปนะแผนงานถัดไปคือเดี๋ยวจะวาง วาง วางพื้นนะสำเร็จรูป นะดูในคลิปก่อนๆนี้นะครับก็จะเห็นพื้นสำเร็จรูปมาวางนะครับ เวลาวางเนี่ยก็วางตามแนวแนว span ที่สั้นนะแต่ว่าไอ้เนี่ยมันก็จะงับหัวแผ่นนะวางปุ๊บงับ ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับแล้วก็ล็อกนะเสร็จแล้วก็เอา wire mesh นะวางบนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับก็จะทำให้ พื้นข้างบนที่เขาเรียกว่าท็อปปิ้งเนี่ยนะครับ คือมันประสานอยู่เป็นเนื้อเดียวกันและก่อกับเหล็กครับ อ่าแต่ว่าประเด็นที่เราต้องดูกันอีกทีอย่าง span เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับประมาณสามเมตรนะซึ่งตรงกลางเนี่ย ต้องเอามีค้ำยันแบบเนี้ย วางนะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำค้ำยัน step ถัดไป แต่วางใน span ที่มันห่างๆนะอย่างนั้นก็ อาจจะต้องวางนะสอง สาม สามจุดแปดคือประมาณสี่เมตรเนี่ยอาจจะต้องวางสองช่วงนะครับ อย่างตรงนี้ก็วางวางช่วงเดียว วางทำทำค้ำยันอย่างนี้นะครับ เหมือนตุ๊กตานี่แหละครับ แต่ก็ทำได้หลายวิธีนะครับอาจจะทำเป็นแนว ไปเลยนะเป็นแนวไม้ ไปเลยก็ได้แล้วก็ค้ำข้างล่าง นะครับแต่ว่านี่มันจะค้ำใต้ท้อง ใต้ บนบนบนหลังคานนะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะเพื่อรองรับแผ่นเวลาเอาแผ่นปูแล้วเนี่ยเอาคอนกรีตวางมันมันจะแอ่นนะครับถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าคอนกรีตมันหนักนะมันก็จะไม่ได้ความแข็งแรงนะก็จะต้องเป็นงานที่ทำถัดไปนะครับ หลังจากนี้ก็จะปูพื้นไม่ใช่จะปูพื้นคอนกรีตพื้นคอนกรีต พื้นแผ่นพื้นสำเร็จเนาะ เสร็จแล้วก็เทพื้นคอนกรีตแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะใน step ถัดไปเนี่ยงานก็จะเริ่มมีหลายด้านนะการผจญภัยของเรา ก็จะเริ่มมีหลายด้านนะนอกจากตรงนั้นเนี่ยก็ต้องหล่อเสาขึ้นไปแล้วก็ เป็นดาดฟ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นปูนแบบนี้เลยแต่ว่าคานนี่ก็จะแบบไม่ไม่ได้ลึกหกสิบอย่างเงี้ยอาจจะแคบหน่อยนะอาจจะแค่สี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็มันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าคล้ายๆกันนี่นะครับเป็นรูปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีงานอื่นๆนะครับเช่นงานก่อผนัง เนาะงานก่อผนังก็ต้องมีละ งาน เอ่อเดินท่อ สายไฟ นะครับท่อน้ำประปานะครับ เดินท่อน้ำทิ้งนะก็จะเริ่มมีงานหลายด้าน หลายหน้ามากขึ้นนะครับก็แบบการผจญภัยก็จะมีความ ซับซ้อนนะมีความหลากหลายด้านมากขึ้นนะครับรวมถึงการจัดซื้อจัดหาพวกวัสดุก่อสร้างหรือวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้นนะที่ผ่านมามันเป็นเป็นหน้าเดียว นะครับหน้าเดียว ก็ไม่เยอะนะหน้าเดียวก็อาจจะการหลงลืมผิดพลาดเนี่ยจะน้อยแต่พอมีงานหลายหน้าปุ๊บคราวนี้ต้องมี การวางแผนนะที่ดีนะการจัดซื้อที่จัดซื้อจัดหานะของมาให้ตรงเวลานะแล้วก็จัดหาช่างจัดหาคนงานเนี่ยก็ ต้องมีความเขาเรียกมีหลายหน้ามากขึ้นนะครับนี่ก็ ทีมเรา นี่นะครับ ทีมวันนี้มาเก้าคนนะครับบางวันก็แล้วแต่นะเก้าบ้างเจ็ดบ้างหกบ้างห้าบ้างนะแล้วแต่ปริมาณงาน ถ้าปริมาณงานน้อยเราก็จะให้หยุดไปนะครับ ใครอยากหยุดก็หยุดอย่างเงี้ยครับ อ่ะวันนี้ก็คง มี ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ผมยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับมันก็เลยสามารถ ดูได้ทุกจุดนะครับ สรุปอีกทีวันนี้แกะแบบเนี่ยคงจะเสร็จแล้วนะครับแบบก็เริ่มเอาไปเก็บไปกองไว้ ในแต่ละที่ก็เหลือจุดนี้จุดเดียวนะแกะเสร็จแล้ว ก็ step ถัดไปก็จะทำ นี่ครับรองรับพื้นนะทำค้ำยันสำหรับรองรับแผ่นพื้น ครับก็วางแผนไว้ว่า วันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะ ยี่สิบแปดนี่เราน่าจะวางแผ่นพื้นนะครับ แล้วก็วันที่สามสิบนี่ก็จะเทคอนกรีตนะเทท็อปปิ้งแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบที่เห็นข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็เทท็อปปิ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบข้างล่างนี้นะครับก็จะเดินเหินได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้น ระหว่างนั้นหลังจากนั้นดีกว่าระหว่างนั้นระหว่างนั้นก็จะมีการ ผูกเหล็กนะสำหรับทำเสาขึ้นไป บนชั้นสองนะครับ ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าเนาะ ตรงที่ยืนเนี่ยชั้นสอง อันนี้เสาชั้นหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นเสาชั้นสองนะครับก็จะต้องผูกเหล็กนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นแล้วก็เตรียมเรื่องของการ งานด้านผนัง นะครับแล้วก็งานดิน งานดินก็นู่นนะครับ งานงานใต้ดินงานพวกท่อระบายน้ำต่างๆครับ อ่ะ วันนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนนะครับพบกันในคลิปถัดไปคงจะเป็นพรุ่งนี้เลย